Maugen Ra The Harvester of Souls คือผู้ก่อตั้งและเป็น Phoenix Lord ของเหล่า Dark Reaper ย้อนกลับไปเมื่อหมื่นปีก่อน ในวันที่ Chaos God Slaanesh ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ก่อให้เกิด Warp Storm ขนาดมหึมาที่กลืนกินดาวบ้านเกิดของเหล่าเอลดาริ และดวงดาวในอาณานิคมแห่งสำคัญของเหล่าเอลดาริเกือบทั้งหมด ทำให้เกิดเหตุการณ์ Fall of the Aeldari ในช่วงวินาทีแห่งความเป็นความตาย หนึ่งใน Craft World ที่สามารถหนีรอดออกมาจากวินาทีแห่งความตายได้ มีชื่อว่าอัลเทนซา เป็นหนึ่งใน Craft World ที่สามารถหนีรอดออกมาได้ แต่ทว่าพวกเขาก็อยู่รอดได้ไม่นาน แม้จะสามารถอยู่รอดและปกป้องตัวเองได้มานานกว่า ห้าร้อย ปีหลัง Fall of the Aeldari เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อ Craft World Altensa ถูก Warp Storm กลืนกินเข้าไป ส่งผลให้วิญญาณของประชากรทั้งหมดถูกดูดกลืนเข้าไป แต่ทว่าในวินาทีแห่งหายนะ มีอยู่ผู้หนึ่งที่สามารถรอดพ้นจากการถูกกลืนกินได้ เอลดาตนนั้นสามารถหนีรอดออกมาได้สำเร็จ และชื่อของเอลดาผู้นั้นก็คือโมเกนรา จากนั้นเมื่อ Phoenix Lord ในตำนานอย่างอาเชอร์มันได้ทำการสั่งสอนศิลปะการทำสงครามให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกมาประกอบไปด้วยปาฮารอต ดราเทนตา ฟูเอเกน ไอริลิฟ คารันดาส เจนซา เอมอนฮารัต และโมเกนรา ทั้ง แปด ตนได้รับการฝึกฝนจนสามารถได้รับตำแหน่ง Phoenix Lord แห่งสำนัก Aspect Warrior ทั้ง แปด สำนัก แต่ในหมู่พี่น้อง Phoenix Lord โมเกนราถือเป็น Phoenix Lord ที่ผ่าเหลามากที่สุด ในขณะที่ Phoenix Lord อื่นๆ ต่างมีอาวุธประจำตัวเป็นอาวุธของมีคมลักษณะคล้ายกับดาบในมือของพวกเขา แต่โมเกนรากลับสร้างอาวุธที่มีความเป็นบาโรก ซึ่งดูลึกลับและเต็มไปด้วยความมืดมนที่ชั่วร้าย อาวุธชิ้นนั้นมีชื่อว่าโมเกนทา อันเป็นภาษาเอโรริ แปลว่าที่เก็บเกี่ยว มันเป็นชื่ออาวุธที่อาศัยรูปแบบพื้นฐานมาจากอาวุธพื้นฐานของเอลเดริ นั่นคือ Shuriken Cannon แต่ได้รับการปรับแต่งโดยได้ติดตั้ง Executioner Power Weapon เอาไว้บริเวณปากกระบอกสำหรับใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด โดยอาวุธชิ้นนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเนื่องจากตัวโมเกนราไม่พอใจกับอาวุธที่เหล่าเอเดริใช้กัน และเขาต้องการอาวุธที่สามารถกักเก็บวิญญาณของเหยื่อได้ ตามแบบของเทพสงครามในมุมมองของเขาเอง ดังนั้นโมเกนราจึงเดินทางเพื่อรวบรวมวัสดุในการสร้างอาวุธชิ้นนี้ อย่างแรกคือ Wraithbone ที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายเพื่อมาเป็นโครงให้กับปืน วัสดุต่อมาคือโลหะชนิดพิเศษที่ถูกหลอมขึ้นมาด้วยโลหิตของเทพแห่งสงคราม เพื่อนำมาสร้างเป็นใบมีด และ Spirit Stone ของเหล่าเสียที่ทรงพลังที่สุดมาเพื่อสร้างเป็นอาวุธชิ้นนี้ เมื่อรู้ว่าต้องตามหาอะไรบ้าง โมเกนราจึงเดินทางไปยัง Crone World ที่เคยเป็นหนึ่งในอาณานิคมของจักรวรรดิเอราริในสมัยก่อน ซึ่งในตอนนี้ถูกวาร์ปกลืนกินไปแล้ว นั่นจึงทำให้เมื่อพวกเขามาถึงดาวเป้าหมาย พวกเขาก็ถูกฝูง demon เข้าโจมตี ในตอนนั้นโมเกนราและเหล่า Dark Reaper จึงเร่งฝีเท้าไปที่ World Shrine โดยทันทีที่มาถึง Keeper of Secret ก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อเก็บเกี่ยววิญญาณเอลดา ทว่าในขณะที่เหล่า Dark Reaper กำลังยิงต่อสู้อยู่กับฝูง Demon of Slaanesh ในตอนนั้นมูเกนราจึงอาศัยจังหวะนั้นชิง Wraithbone ออกมาจาก Infinity Cycle ที่อัดแน่นไปด้วยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานจนมีสีดำสนิท จากนั้นโมเกนราก็สังหาร Keeper of Secret ด้วยพลังระเบิดที่รุนแรง จากนั้นโมเกนราและเหล่า Dark Reaper จึงเร่งเดินทางไปยังใจกลางของดาว ที่นั่นได้บรรจุชิ้นส่วนของเทพแห่งสงครามเอาไว้ ดังนั้นโมเกนราจึงได้ทำพิธีสังเวยนักรบของตนเองเพื่อจุติร่างอันทรงพลังของ Avatar of Khaine ทันทีที่อวตารร่างยักษ์ปรากฏตัว ในตอนนั้นโมเกนราจึงดึงเหล็กที่ปักอยู่บนอกของ Avatar of Khaine ออกมา เหล็กนั่นมีลักษณะคล้ายใบมีดซึ่งปักอยู่ใจกลางอกของ Avatar of Khaine ส่งผลให้มันกลายเป็นเหล็กที่มีความแข็งแกร่งและทนทาน นอกจากนั้นมันยังถูกชโลมด้วยเลือดของเคน เมื่อได้รับวัสดุชิ้นที่สองมา โมเกนราจึงปล่อย Avatar of Khaine ให้ต่อสู้กับ demon ส่วนตัวเองก็เดินทางออกตามหาวัสดุชิ้นสุดท้าย โมเกนราได้ต่อสู้กับเหล่า demon ไปเรื่อยๆ เพื่อตามหา Spirit Stone เหตุการณ์นี้ถูกกล่าวขานในตำนานของเหล่าเอราริว่า Night of Endless Slaughter อันเป็นตำนานที่กล่าวถึงการตามหา Spirit Stone ของโมเกนรา โดยตัวของเขาเองภายหลังที่ได้รับมีดมาจาก Avatar of Khaine แล้วนั้น โมเกนราก็ไล่สังหารข้ารับใช้ของสลาเนชไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้ไปพบกับ The Sanctum of the Seer อันเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีต่างๆ ของเหล่าผู้ทำนายในอดีต ที่นั่นโมเกนราได้พบกับเหล่าวิญญาณที่ยังคงทุกข์ทรมานแม้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ร่างของพวกมันนั้นกลับดูเหี่ยวเฉาและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ทว่าพลังจิตก็ยังคงรุนแรงและมีความดุร้ายมากกว่าปกติ ซึ่งทันทีที่โมเกนราได้มาพบ พวกมันก็ได้โจมตีเขาด้วยพลังจิตและสัตว์วิเศษมากมาย แต่โมเกนราก็ได้ใช้ใบมีดที่ได้มาสังหารพวกมันจนหมด จากนั้นเขาก็ได้ดึง Spirit Stone ออกมาจากร่างวิญญาณของพวกนั้น และเดินทางกลับไปที่พำนักของตนเองเพื่อสร้างอาวุธประจำตัว ทว่าเมื่อเขากลับมากลับไม่มี Bone Singer คนใดสามารถสร้างอาวุธให้กับ Phoenix Lord ตนนี้ได้จากวัสดุที่เขาเก็บรวบรวมมา ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะสร้างมันด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงเดินทางไปที่ Craft World Kinshara เพื่อลักพาตัว Bone Singer เคเลสทูที่มีฝีมือในการสร้างอาวุธที่เก่งกาจเพื่อมาสอนให้เขาสร้างอาวุธชิ้นนี้ กาลเวลาผ่านไปเมื่อ Phoenix Lord โมเกนราสามารถสร้างอาวุธของเขาขึ้นมาได้สำเร็จ เขาก็ได้ตั้งชื่อมันว่าโมเกทา จากนั้นเขาก็ได้ควักลูกตาของเคเลฟทูเพื่อที่จะไม่ให้เขามองเห็นอาวุธชิ้นนี้ ตัดลิ้นของเคเลฟทูเพื่อที่จะไม่ให้เขาพูดถึงอาวุธชิ้นนี้ และตัดข้อมือของเคเลฟทูเพื่อที่จะไม่ให้เขาสร้างอาวุธใดก็ตามที่ทรงพลังไปมากกว่าโมเกทา ไม่มีใครรู้ว่าตำนานการตามล่าวัสดุในการสร้างอาวุธของโมเกนรานั้นเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน และยังไม่มีใครกล้าถามโมเกนรา ขณะเดียวกันเหล่าฮาร์เลควินที่เล่าขานตำนานดังกล่าวก็ไม่บอกรายละเอียดใดไปมากกว่านี้ ในช่วงสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด แต่ในปีใดก็ยังไม่ชัดเจนนัก ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Siege of Aratok อันเป็นการต่อสู้ครั้งล่าสุดที่ Imperium of Man ได้ต่อสู้กับ Craftworld Alaitoc ภายหลังที่เหล่า Dark Eldar Rider ได้ทำการเปิดฉากโจมตีกองยานขนส่งของ Imperium of Man ส่งผลให้ทาง Imperium ต้องการที่จะจัดการปัญหานี้อย่างเด็ดขาด พวกเขาจึงประกาศสงครามกับกลุ่มดูคาริกลุ่มดังกล่าวทันที แต่ในบริเวณรอบข้างของฐานทัพของ Dark Eldar นั้นดันมี Craftworld Alaitoc อยู่ตรงนั้นด้วย ส่งผลให้ Craftworld Alaitoc ได้รับผลของสงครามไปด้วย แต่ด้วยความซวยก็ยังไม่หมดไป เมื่อก่อนสงครามเริ่ม กลุ่ม Dark Eldar Rider ก็หนีออกจากเขตการรบไปเสียก่อน ส่งผลให้ Craftworld Alaitoc ตกเป็นเป้าหมายของ Imperium เพียงเป้าหมายเดียวด้วยเหตุผลที่ว่า พวกแกก็เป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ ฮะ แต่นับว่าโชคดีก่อนหน้านี้เหล่า Farseer แห่ง Craftworld ได้ทำนายเอาไว้แล้วถึงสงครามในครั้งนี้ ดังนั้น Craftworld Alaitoc จึงได้รับการช่วยเหลือจาก Phoenix Lord Baharroth Maugen Ra และ Khalenda สงครามเริ่มต้นโดยกองยาน Imperium Navy ขนาดใหญ่ได้เปิดฉากเข้าโจมตี Craftworld ฝ่ายเอลดาได้ตั้งแนวป้องกันของพวกเขาด้วยกองยาน Eldar Fleet โดยเมื่อการรบได้เริ่มต้นขึ้น ฝ่ายกองยานเอลดาสามารถทำลายยาน Battleship และ Transport ได้เป็นจำนวนมาก แต่โดยจำนวนยานรบฝ่าย Imperium ที่มีมากมายมหาศาล ทำให้ฝ่าย Imperium อาศัยจำนวนที่มีมากเกินต้านทาน ยกพลขึ้น Craftworld ได้สำเร็จ แต่ฝ่าย Alaitoc ก็ตอบโต้ด้วยกลุ่มนักรบ Aspect Warrior ของ Alaitoc ที่กำลังตั้งแนวรบรับฝ่ายมนุษย์เอาไว้ และด้วยแนวรบที่ถูกวางมาเป็นอย่างดีทำให้กองกำลัง Imperial Guard ไม่อาจจะฝ่าไปได้ แต่เมื่อมี Space Marine จาก Son of Aura Chapter ได้เข้ามาเสริมแนวรบ ก็ได้ทำให้แนวป้องกันฝ่าย Craftworld ถูกตีจนแตก ในตอนนั้นเหล่า Aspect Warrior ก็ได้รับคำสั่งให้ถอนตัวออกจากแนวรบทั้งหมดเพื่อปกป้อง Infinity Cycle ของ Alaitoc และเมืองหลัก โดยมี Phantom Titan และ Avatar of Khaine คอยคุ้มกันการถอนกำลังและยื้อเวลาฝ่าย Imperium เอาไว้ ท่าทีของสงครามเริ่มชัดเจน ฝ่าย Imperium of Man เริ่มมีวี่แววของชัยชนะ แนวรบส่วนใหญ่ของฝ่ายเอลดาได้ถูกทำลาย Phantom Titan และเครื่องจักรสงครามมากมายของเหล่าเอลดาต่างถูกทำลายโดย Space Marine และ Imperial Guard แต่ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย เมื่อ Aeldari Ranger หนุ่มที่มีชื่อว่าอเลเดรียนได้ค้นพบเหตุผลที่แท้จริงของการรุกราน Craftworld ของเหล่า Imperium ทำให้เขาเร่งฝีเท้าและนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่ Chapter Master แห่ง Son of Ural Chapter โดยบอกว่าการโจมตีทั้งหมดนี้เป็นอุบายของเหล่า Dark Eldar ที่จะอาศัยมือของ Imperium มาทำลาย Craftworld เพื่อที่จะให้พวกมันได้มีอำนาจมากขึ้น ซึ่ง Chapter Master อารวานเองก็รับรู้ถึงเหตุผลและความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างอยู่ก่อนแล้ว เขาจึงยอมรับเงื่อนไขการสงบศึกและถอนกำลังทั้งหมดออกจาก Craftworld Alaitoc การรบจบลงโดยไม่มีฝ่ายใดได้รับชัยชนะที่ชัดเจน แต่ทั้งสองฝ่ายทั้ง Imperium และ Craftworld ต่างได้รับความเสียหายอย่างหนัก ในปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด โมเกนราได้เข้าร่วมการต่อสู้เคียงข้าง Craftworld อียาเดนในการต่อสู้กับ Hive Fleet คาเคนและโมเกนรามีบทบาทสำคัญในการเอาชนะเหล่าเทอรานิดในการต่อสู้ในครั้งนี้อีกด้วย ในปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ห้า ปีต่อมาการรุกรานของฝูงเทอรานิดที่มีต่อ Craftworld ยังไม่จบลง เมื่อวันหนึ่งได้มีไทรานิด Hive Fleet กลุ่มหนึ่งได้เข้ามาในเขต Segmentum Tempestus บนดาวที่มีชื่อว่า Stormvault ในตอนนั้นโมเกนรายืนอยู่เพียงคนเดียวเพื่อต่อต้านการรุกรานของ Hive Fleet Leviathan และเขายังสามารถเอาชนะพวกมันได้ด้วยตัวคนเดียวอีกด้วย ในปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด สองปีต่อมาหลังจากการต่อสู้บน Stormvault ของโมเกนรา สงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ก็ได้เริ่มต้นขึ้น Abaddon the Despoiler War Master of Chaos ได้รวบรวมกองกำลัง Chaos Undivided จำนวนมหาศาลเพื่อเข้าโจมตี Imperium of Man ในตอนนั้นมูเกนราได้เข้ามาช่วยเหลือกองกำลังของ Outway Strike Force ที่ได้ถูกส่งไปต่อกรกับกองกำลัง Chaos ในบริเวณใกล้เคียงของ Eye of Terror ซึ่งในระหว่างการต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่นั้น โมเกนราได้อาศัยจังหวะชุลมุนกระโจนเข้าไปภายในวาร์ปพร้อมกับกองกำลังอสุรานี Dark Reaper และ Black Guardian โดยโมเกนราต้องการที่จะเข้าไปภายใน Eye of Terror เพื่อตามหา Craftworld ของเขาที่เคยถูกกลืนกินไปเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งเมื่อเข้าไปภายในขุมนรก พวกเขาก็ได้พบกับระบบดาว Belial Hex และ Clone World of Belial โฟร์ แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยเหล่า Chaos Demon จำนวนมาก แต่โชคดีที่เหล่า Harlequins ได้เข้ามาช่วยเหลือในการต่อสู้กับเหล่า Demon ส่งผลให้โมเกนราค้นพบ Craftworld อัลเทนซาที่ยังเหลือรอด และยังมีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใน ในวินาทีที่ได้ค้นพบพี่น้องอีกครั้ง เหล่านักรบแห่งอัลเทนซาก็ได้พบกับโมเกนรา และได้รู้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจักรวาลได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง และโมเกนราที่พวกเขาเคยรู้จักก็ได้กลายเป็น Phoenix Lord ผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเหล่านักรบแห่งอัลเทนซาก็ได้เข้าร่วมกับกองกำลังของโมเกนราเพื่อทวงคืน Craftworld ของพวกเขา โมเกนรานำพาพวกเขาออกมาจาก Eye of Terror ซึ่งในวินาทีที่ Craftworld อัลเทนซาได้ออกมาจาก Eye of Terror นั้น เหล่านักรบแห่งอัลเทนซาก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหล่าเอลดารับมือกับพวก Chaos และกองกำลังที่เหลืออยู่เพื่อสนับสนุนกองกำลังอื่นๆ และเพื่อยุติสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม แต่ทว่าแม้จะสามารถออกมาจากขุมนรกอันยาวนานและเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเอลดา แต่การกลับมาของอัลเทนซากลับไม่ได้รับการต้อนรับ โดยเฉพาะกับเหล่าออทาร์คและผู้นำ Craftworld อื่นๆ โดยคำถามที่ยังคงถูกสงสัยมาโดยตลอดเหล่านักรบแห่งอัลเทนซาสามารถรอดชีวิตจากการถูกกลืนกินโดยวาร์ปมาตลอดระยะเวลากว่าหมื่นปีได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ทำให้เหล่าผู้นำ Craftworld ต่างๆ เลือกที่จะตีตัวออกห่างจาก Craftworld อัลเทนซา หลังจากการทวงคืน Craftworld อัลแทนซาคืนมาได้ บทบาทของ Maugen Ra ในหน้าประวัติศาสตร์ของเหล่าเอดาริก็เหมือนจะเงียบหายไป แต่ว่ากันว่าในช่วงเวลาที่เหล่ายานาริถูกเหล่า Thousand Sons และ Tzeentch Demon ดักโจมตีภายในเว็บเวย์ในช่วงเวลานั้น Phoenix Lord Maugen Ra ได้รับคำสั่งจากเจนซาให้เข้ามาช่วยเหลือเหล่ายานาริในสงครามก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ และนี่คือเรื่องราวของ Phoenix Lord Maugen Ra The Harvester of Souls ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame
หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ
ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame